นี้เดี๋ยวจะเปิดเส้นทางการเงินโดยละเอียดเลยนะครับของอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเจ้าคุณแย้มตอนนี้เรียกเจ้าคุณไม่ได้แล้วต้องเรียกทิดแย้มแล้วนะฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
อย่างที่เรารายงานไปเมื่อวานนี้ทิดแย้มเนี่ยยักยอกเงินวัดเอาไปเล่นพนันออนไลน์เอาไปบำเลอหญิง300ล้านบาท วันนี้มีประเด็นออกมามากมายเอาเรื่องแรกก่อนไม่ใช่300ล้านแล้ว กลายเป็น847ล้าน โอ้โห
ตัวเลขขึ้น
ขึ้นแบบ double น่ะ
เกิน 2 เท่าค่ะ
เอาเงินวัดออกไปบำเลอหญิงเอาไปเล่นพนันออนไลน์847ล้าน แล้ววันนี้มีตัวละครใหม่อีกครับ แถลงวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะโดยเส้นทางการเงินให้ดูแป๊บหนึ่งก่อนเส้นทางการเงินก็จะเห็นว่ามันมีการโอนเงินออกจากทิดแย้มเนี่ยใช้การโอนเงินไปที่พระรูปหนึ่งชื่อพระมหาเอกพจน์ ตามรูปนี้เลยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นพระมหาเอกพจน์ก็ใช้วิธีไปโอนตามตู้ ATM ส่งให้อรัญญวันอรัญญวันเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเรียกเกณฑ์ชื่อเล่นชื่อเกณฑ์สีกาเกณฑ์แล้วกันสีกาเกณฑ์ คุณผู้ชมวันนี้ตัวละครใหม่ก็คือพระมหาเอกพจน์นี่มีการออกหมายจับไปแล้วแล้ววันนี้นี่อันนี้ตามหมายจับเป็นภาพแบบนี้ แล้ววันนี้ไปจับพระรูปนี้กลางห้าง กลายสภาพเป็นแบบนี้
อ้าว
ผมนั่งดูตั้งนาน ว่าใช่เหรอวะ
ฆราวาส
แล้วทำไมผมยาวขนาดนั้นแล้วใส่ เสื้อนี่ก็ลายละไม้คล้ายมียี่ห้อ
ค่ะ
รวยแบบตะโกน แล้วผมยาวมากเลยเดี๋ยวต้องมาเล่าฮะคุณผู้ชมฮะพระมหาเอกพจน์ตอนนี้กลายเป็นนายเอกพจน์แล้วแล้วบิ๊กเต่านี่ไปสอบช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์หลายอย่างเลยเดี๋ยวไล่เรียงกันวันนี้เรื่องนี้เรื่องใหญ่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อ่ะเอาตัวทิศก่อนแล้วกันทิดแย้มเนี่ยที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ตอนประมาณสัก 1 ทุ่ม 40 นาทียอมเปล่งวาจาลาสิกขาต่อหน้าพระพุทธรูปด้วยความเต็มใจ เอาชุดขาวมาเปลี่ยนสวมใส่แทนแล้วก็กลายเป็นทิดแย้ม
คือให้สึกใช่ไหมครับพี่ สึกใช่ไหมครับ
เปล่งวาจาต่อหน้าพระพุทธรูป แล้วก็กลายเป็นทิดแย้ม ตัวทิดแย้มเนี่ยเขาอ้างว่าเขาถูกสีกาเกนหรือว่านางอรัญญวรรณเนี่ยเป็นหญิงสาวคนสนิท ทิดแย้มโอนเงินให้หลายร้อยล้านแล้วถูกอรัญญวรรณหรือเกนแบล็กเมล จริงๆมันเป็นเรื่องของการยืมเงิน ที่สุดก็ถูกคุมตัวเข้าห้องขังของกองปราบนะครับ มีรายงานว่าทิดแย้มนอนกับพื้นมีผ้าขนหนูคลุมหน้าไม่ได้พูดคุยหรือเรียกร้องอะไรเป็นพิเศษ นี่คือตัวทิดแย้ม ทีนี้นางเอกของวันนี้ สีกาเกน นางสาวอรัญญวรรณนางสาวอรัญญวรรณหรือสีกาเกนเนี่ยถูกคุมตัวอยู่ในห้องขังกองปราบเช่นกันแต่อยู่คนละห้อง มีอาการเครียดเล็กน้อย เมื่อคืนนี้เจ้าตัวยอมรับว่ารู้จักกับทิดแย้มหรือว่าอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจริงตั้งแต่สมัยนู้นเลยมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดไร่ขิง พอมาปี 64 ขอยืมเงิน 40 ล้านจากทิดแย้มอ้างว่าเอาไปลงทุน หลังจากนั้นก็เริ่มสนิทกัน ก็โทรศัพท์คุยกันบ้างอะพี่หมวย
ค่ะ
บางทีเราก็วิดีโอคอลคุยกันน่ะ แล้วก็เป็นคนชวนยอมรับว่าเป็นคนชวนทิดแย้มไปเล่นพนันออนไลน์ ก็มีส่งคลิปอาบน้ำไปให้ดูบ้างอ่ะ
อืม เพราะว่าตำรวจไปเจอคลิปอาบน้ำในมือถือของอรัญญวรรณ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยนะว่ายังไงว่าไปยังไงก็ส่งไปให้ดูบ้างอ่ะก็แชทคุยกัน เนี่ยก็ยืมเงินเขาอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีทวงกันบ้าง4 ครั้ง 5 ครั้ง อันนี้ตามข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกกับเราว่าอรัญญวรรณให้การไว้แบบนี้ทีนี้ต่อมาทนายความของอรัญญวรรณก็คือทนายอนิสรณ์ออกมาบอกนะครับว่า ลูกความเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเงินที่ทิดแย้มโอนมาเลย ไม่รู้จริงๆว่าเป็นเงินวัด คิดว่าเป็นเงินส่วนตัวของทิดแย้ม ไม่รู้เลยไม่รู้เลยจริงๆ คือก็ยอมรับว่ามันมีเรื่องการให้ด้วยการเสน่หานี่แหละเงินที่ยืมไป ยืนยันว่ามันเป็นการยืมเพราะตัวทิดแย้มให้ทำหนังสือสัญญารับสภาพหนี้และมีการทยอยจ่ายเงินคืนด้วย
เริ่มมีการโอนเริ่มมีอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงบ้าง
ก็หลายปีแล้วก่อนปี 67 บ้านของน้องอรัญวันเขาอยู่ติดกับพระแล้วมันอาจจะความสัมพันธ์ใกล้ชิดเรื่องครอบครัว แต่ยืนยันว่าทางน้องเขาไม่รู้เลยว่าเงินเนี่ยเป็นเงินวัด แต่รู้ว่าเป็นเงินบุคคล คือพระเพราะว่ารู้สึกว่าตอนแรกมันเป็นการให้โดยเสน่หาแรกๆแล้วก็มาเป็นการกู้ยืมเพราะตอนนี้เขาก็ชี้แจงไปเขาก็มีหลักฐานการกู้ยืมเงินเป็นหนังสือทำนองรับสภาพหนี้
เป็นยอดเท่าไหร่ครับพี่ที่มีการ
ก็เยอะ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 ตัวเลขมันวนไปวนมา มันวนไปมาแล้วก็เขาก็มีหลักฐานการส่งคืนทางพระจะให้การยังไงอะเกี่ยวกับคลิปเนี่ยมันมีแต่เสียง ไอ้ภาพนั้นคือมันก็ไม่ชัดเจนแล้วก็ข่าวที่เสนอไปว่าพระเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเนี่ยทางน้องเขาให้การยืนยันว่ามันไม่เกี่ยว ส่วนน้องเรื่องเว็บพนันเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้จัดเพราะข่าวที่เสนอไปออกแนวว่าเป็นแบบผู้จัดหรือเจ้าของเว็บเลยแต่จริงๆเขาเป็นผู้เล่น เรามีหลักฐาน
ก็คือส่วนหนึ่งยอมรับว่ามีการเล่นพนันออนไลน์แต่ไม่ใช่เจ้าของเว็บนะเป็นเพียงผู้เล่นแล้วก็เงินที่ได้จากพระเนี่ย
ค่ะ
ยืมเงินไปลงทุน
อืม
847 ล้าน
เราคิดว่าเป็นเงินส่วนตัว
ไม่ใช่เงินวัด
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีการให้โดยเสน่หา คุณผู้ชมครับอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวอิสรา แหล่งข่าวดีเยี่ยมจริงๆแหล่งข่าวของสำนักข่าวอิสราได้ส่งข้อมูลบัญชีการเงินมาให้ดูครับซึ่งเป็นบัญชีการเงินของทิดแย้มนี่แหละฮะ คือบัญชีธนาคารของตัวทิดแย้มจะมีทั้งหมด3บัญชีที่ไปเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์1ก็คือบัญชีธนาคารออมสิน2บัญชีธนาคารกสิกรไทยและ3คือบัญชีธนาคารกรุงไทยทั้งหมดอยู่ในชื่อของทิดแย้ม เอาบัญชีธนาคารกสิกรไทยก่อนที่เห็นที่หน้าจอเนี่ยคือบัญชีของกสิกรไทยจะเห็นว่าโอนออกโดยช่องทาง K+ เป็นการถอนเงินผ่านช่องทาง K+ แล้วโอนไปให้เกณฑ์คุณผู้ชมเชื่อไหมคุณผู้ชมดูสิครับ โอนแทบทุกวัน แล้วตัวเลขการโอน100,000 50,000 150,000 200,000 100,000 200,000 โอนออกแทบทุกวันเนี่ยวันที่3วันที่4ถัดไป 2-3 วันเป็นวันที่9 10 11 12 13 15 16 17 19 20ตามข้อมูลของบัญชีธนาคารกสิกรไทยก็น่าสนใจครับสำนักข่าวอิสราได้ข้อมูลว่าเปิดบัญชีเนี่ยช่วงเดือนธันวาคม52นะฮะ ใช้หมายเลขโทรศัพท์ของตัวอดีตพระแย้มเนี่ย ผูกเป็นผูกธุรกรรมบัญชี แล้วก็ผูกเข้ากับโทรศัพท์ Samsung Galaxy S24 Ultra เพราะฉะนั้นบัญชีธนาคารกสิกรไทยจะอยู่ใน Samsung นะฮะ
ค่ะ
แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหมายเลขนี้ พบว่ามีการติดต่อกับนางสาวอรัญญวรรณผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Get Contact เซฟชื่อไว้ว่า เกณฑ์ลูกพี่ใจนี่
อืม
แอปพลิเคชัน Get Contact
ค่ะ
โทรคุยกันผ่านแอปนี้เซฟชื่อไว้ว่าเกณฑ์ลูกพี่ใจ นอกจากนี้พอไปดูข้อมูลในโทรศัพท์ซัมซุงเครื่องนี้ของอดีตพระแย้ม ไปเจอไลน์เซฟไว้ว่าเกณฑ์นะจ๊ะ
อืม อืม
ใช้ชื่อเกณฑ์นะจ๊ะ
ค่ะ
ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าเกณฑ์นะจ๊ะนี่แหละ ส่งคลิปอาบน้ำให้ดูเล่นๆเพราะว่าไปเจอไลน์อ่ะพี่หมวย
อืม ค่ะ
ผ่านทางซัมซุงเครื่องนี้อันนี้โทรศัพท์เครื่องแรกกับบัญชีเครื่องแรกนะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังพบอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คือการโอนออกเนี่ยถ้าดูตามตารางการโอนออกเนี่ยจะเป็นช่วงเดือน3เนี่ยฮะซึ่งเป็นบันทึกออกมาแบบนี้ แต่ปรากฏว่าพอมาเข้าเดือนพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ยระบบของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาเปลี่ยนใหม่เป็นต้องสแกนใบหน้า พอต้องสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันการทำธุรกรรมที่มีการโอนมากกว่า 50,000 ขึ้นไป ทำให้สามารถจับพิกัดการใช้งานได้เพราะมันต้องสแกนหน้าพี่หมวย
ค่ะ
พบว่า
โอ้โฮแต่จุกอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวไอ้ที่กระจุกที่เห็นเนี่ยเป็น ATM พี่หมวยเดี๋ยว
อืม
คือที่เห็นเนี่ยเป็น ATM
ค่ะ
นอกจากมีการสแกนหน้าแล้วก็มีการ โอนออกหรือว่า ใช้การถอนผ่าน ATM
อืม
มันก็จะกระจุกอยู่รอบๆเนี่ยรอบๆอย่างเงี้ย ตอนแรกผมเห็นภาพนี้ผมตกใจนะโอ้โห
อืม
วัดมีตู้ ATM เยอะขนาดนี้ พี่เอมมี่อ่ะบก.สูงสุดของเราบอกว่าไม่ต้องตกใจวัดใหญ่
อ๋อ
คนทำบุญเยอะไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีสภาพคล่องของคนทำบุญ
ค่ะ อืม
เขาก็ต้องกดตู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตู้ ATM เนี่ยเยอะมากแต่ประเด็นหลักก่อนก็คือสแกนใบหน้า
อืม
การสแกนใบหน้าทำให้รู้พิกัดการใช้งานว่าอยู่ที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง นี่
อืม
สแกนอยู่ที่กุฏิเจ้าอาวาสเลย ถ้าไม่สแกนที่กุฏิเจ้าอาวาสก็จะไปสแกนที่กองงานเจ้าคณะภาค 14
อืม
เนี่ยซึ่งอยู่ติดกันพี่หมวยอยู่ติดกันเลย
ค่ะ
เห็นไหม
ก็อยู่ตรงนี้
ก็อยู่ตรงนี้นี่แค่บัญชีแรกจริงๆข้อมูลของอิสราละเอียดเลยนะครับเขาไปมีข้อมูลถึงปฏิสัมพันธ์ทางการเงินว่าบัญชีของใครอะไรยังไงด้วยแต่เอาเท่านี้สำหรับบัญชีแรกก่อน บัญชีที่2คือบัญชีธนาคารออมสินธนาคารออมสินเนี่ยเปิดเมื่อตุลา62อันนี้จะใช้ผูกกับโทรศัพท์ Apple iPhone 16 Pro Max รุ่นใหม่ล่าสุดเลยจ้ะ
อืม
พิกัดการถอนเงินของ บัญชีออมสินเนี่ย จะเป็น ATM ละ
อืม
ก็จะกลายเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้ก็คือพิกัด กระจายอยู่รอบตัววัด เนี่ยครับคุณผู้ชมนี่ และอีกบัญชีก็คือบัญชีของธนาคารกรุงไทยอันนี้เปิดเมื่อเดือนพฤศจิกายน 52 ก็ผูกเข้ากับ Apple เนี่ยเครื่องเดียวกัน ก็พบว่ามีการถอนเงินผ่านตู้ ATM เช่นเดียวกัน แล้วเมื่อไปตรวจสอบบัญชีธนาคารของพระรูปหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคดี ก็พบพิกัดการใช้งานของทั้ง3บัญชี อยู่ใกล้ๆกับอาคารสีฟ้า
อืม
ทั้งหมดก็เกิดขึ้นในบริเวณวัดนี่แหละครับข้อมูลลึกจริงๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะเครื่องซัมซุงอยากเห็นนะ คุยกับเกณฑ์นะจ๊ะ
F24 นะคะ ค่ะ
มีคลิปมีคลิปอะไรด้วย
อืม
ทีนี้ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรครับเรื่องเส้นทางการเงินครับ
เราได้รับการร้องเรียนมาตั้งแต่ปลายปี 67 แล้ว จนกระทั่งมีความชัดเจนในเรื่องของ เส้นทางการเงินดีกว่า ว่ามีการกระทำผิดในฐานะเจ้าพนักงาน ตามพรบคณะสงฆ์ขณะนี้มีความคืบหน้าในการสอบสวนไปมากพอสมควรในเรื่องของ การนำเงินของวัดนะครับมาเข้าส่วนตัว แล้วก็เอาเงินจากบัญชีของวัดที่มาเข้าส่วนตัวเนี่ยไปให้ผู้อื่น ซึ่งไม่ใช่กิจของวัดหรือกิจของสงฆ์เลย ส่วนเงินดังกล่าวเนี่ยอาจารย์ไปหยิบยืมเงินจากพระสงฆ์องค์อื่น การเอาเงินออกไปจากบัญชีตัวเองไหมเนี่ยการสอบสวนต้องขยายผลไป ถ้ามีใครที่ร่วมกระทำผิดเรื่องนี้ก็คงจะต้องออกหมายเรียกออกหมายจับอะไรกันว่ากันไปในขั้นตอนต่อไป
อ่ะดูเวลาแล้วเดี๋ยวมันจะเลยเถิดเดี๋ยวเราจะ